ครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันหลายเรื่องเลยนะครับกับดร.อาร์ม ตั้งนิรันดร ผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทั้งเรื่องของไต้หวันเรื่องของจีนแผ่นดินใหญ่เรื่องของเศรษฐกิจจีนและแน่นอนข้ามช็อตไปดูการเลือกตั้งของอเมริกาด้วยนะครับอาจารย์อาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวารินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับตกผลึกผลการเลือกตั้งไต้หวันยังไงดีบ้างครับอาจารย์ครับสำหรับชัยชนะของ DPP
เป็นชัยชนะ ที่ถ้าพูดให้ยิ่งใหญ่ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่พรรค DPP นี่ชนะวาระที่3เพราะว่าปกตินี่เขาผลัดกันนะครับแต่เดิมก๊กมินต่างครองอำนาจ8ปีแล้วก็ผลัดเป็น DPP ครองอำนาจมา8ปีรอบนี้ชนะครั้งที่3นี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไต้หวันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าพูดอีกแบบหนึ่งเนี่ยครั้งนี้ชนะแค่ 40.1% นะครับ
อืม
ไม่เกินครึ่งนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณวารินดูเนี่ยคะแนนลดลงจาก4 ปีที่แล้วเยอะนะ4ปีที่แล้วเนี่ยไช่อิงเหวินนี่ชนะถล่มทลายนะครับ 57.7% ครั้งนี้นี่ชนะ
อืม อืม อืม
40% นะครับ
ครับ
แล้วก็ แพ้ในสสนะครับซึ่งอันนี้เราเคยวิเคราะห์กันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเอ๊ะก็อาจจะชนะประธานาธิบดีแต่ว่าเขาจะแพ้ในการเลือกตั้งสสนะครับ
อืม
ซึ่งปรากฏว่าไม่มีพรรคใดเลยนะครับที่ได้เสียงข้างมากในสภานิติบัญญัตินะครับแต่ว่าพรรค DPP เนี่ยมาอันดับ2นะครับพรรค KMT มาชนะแต่ว่าก็ชนะที่นั่งเดียวนะครับ KMT ได้52ที่นั่ง DPP ได้51ที่นั่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า DPP เนี่ยชนะจริงนะครับแต่ว่า
ครับ
คะแนนลดนะครับไม่ชนะขาดและจริงๆที่สำคัญเนี่ยคุณวารินก็คือภูมิทัศน์การเมืองไต้หวันเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
อืม ยังไงครับอาจารย์
ยังไงนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์ที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่ว่า DPP ชนะนะครับเพราะว่าถ้าดูผลโพลก็ชนะมาทุกโพลครับ
ครับ
แต่ว่าเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ที่ไม่เหมือนโพลเนี่ยก็คือพรรคที่3นะครับก็คือพรรค
อืม
TPP เนี่ย ได้คะแนนเยอะกว่าผลโพลทุกอันที่เคยทำมา
อืม อืม
นะครับแล้วมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะอะไรทราบไหมครับคุณวาริน
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คนรุ่นใหม่ของไต้หวันเนี่ยเขามีทางเลือกแค่ระหว่าง DPP กับ KMT
อืม
นะครับแล้วเราก็บอกว่าเขาก็คิดว่า DPP นี่เป็นพรรคหัวก้าวหน้าหน่อย KMT เป็นพรรคอนุรักษ์นิยม
อืม
เขาไม่เลือกพรรค KMT นะครับเขามีแต่ทางเลือกคือพรรค DPP เพียงแต่ว่าพรรค
ครับ
DPP เนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งพรรคมาอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นปฏิปักษ์กับจีนแผ่นดินใหญ่จะประกาศเอกราชเดินไปสู่การเป็นอิสระ นะครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่เขาก็มีอยู่ทางเลือกแค่2ทางนี้ นะครับแต่ว่าตอนนี้ปรากฏว่าเขามีทางเลือกที่3นะครับก็คือพรรค
อืม
TPP เนี่ยซึ่ง ก็เป็นพรรคที่จับกระแสคนรุ่นใหม่มีนโยบายที่ค่อนข้างก้าวหน้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ต้องการเป็นปฏิปักษ์กับจีน นะครับบอกว่าต้องการจะญาติดีกับจีนนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกใหม่ของการเมืองไต้หวันซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มี นะครับความหมายเนี่ยที่บอกว่าภูมิทัศน์การเมืองไต้หวันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือมันมีพรรคใหม่ขึ้นมาที่จะค่อยๆดูดคะแนน DPP
อืม
นะครับจากที่สมัยก่อนเนี่ยเราบอกโอ้ยพรรคที่ไม่ชอบจีนพรรคที่เป็นปฏิปักษ์ต่อจีนเนี่ยโอ้ชนะการเลือกตั้งไต้หวันเด็ดขาดถล่มทลายแล้วก็นี่บางคนก็บอกโอ้ชนะครั้งที่3โอ้ดูเหมือนชนะต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าพรรค TPP เนี่ยเป็นพรรคที่เริ่มดูดคะแนนคนรุ่นใหม่ออกมาจากพรรค DPP และที่เราเห็นชัดเจนก็คือรอบนี้พรรค DPP คะแนนก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
อืมครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มสูงใช่ไหมครับที่การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย TPP อาจารย์มองพัฒนาการของ TPP พรรคใหม่จากนี้เนี่ยยังไงบ้างครับ
คือแนวโน้มเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้2แบบ นะครับแบบแรกเนี่ยก็คือว่ามันดึงคะแนนจากพรรค DPP ได้มากขึ้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า มันจะประมาณ30 30 30 เท่ากันนะเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
คือคุณวารินอาจจะต้องนึกว่าครั้งนี้ ตัว DPP เนี่ยเขาได้ 40% เนี่ยเพราะว่าสมมุติว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาถูกบีบให้เลือก
อืม
เพราะว่า สมมุติเขาเลือกเขาเป็นแฟนคลับพรรค TPP แต่เขาคิดว่าไม่มีทางชนะ นะครับรอบนี้เขาก็อาจจะเทคะแนนให้ DPP ถูกไหมครับเพราะว่าสำหรับเขาเนี่ยอาจจะดีกว่า
อ่า ครับ
KMT แต่ว่าเอ๊ะถ้าตอนนี้คนรุ่นใหม่เริ่มรู้สึกว่าเป็นไปได้ที่ TPP จะชนะได้
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็ดูดคะแนนจาก DPP เนี่ยเทกลับมาที่ TPP ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็แน่นอนนะเป็นรัฐบาลนี่8 ปีเราก็บอกเบื่อแล้วนะ ถ้าเป็น 12 ปีนี่ก็
อืม <laughs>
อาจจะเบื่อขึ้นนะครับแต่ว่าแบบแรกที่เกิดขึ้นได้ก็คือต่อไปในการเมืองไต้หวันเนี่ยมันจะเท่ากัน3พรรคมากขึ้นคือตอนนี้มันคะแนนที่เราเห็นนะครับDPP 40% KMT ได้ 33% แล้วก็ TPP ได้ 26% แต่ว่ามันอาจจะ ปรับเป็นเนี่ยประมาณ 33 33 33 ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า TPP ค่อยๆดึงคะแนนมาจากDPP ในอนาคตนะครับ
อืม
แต่ว่าอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นไปได้นะครับก็คือ KMT กับ TPP ต่อไปเขาอาจจับมือกัน
อืม
ที่จะส่งผู้สมัคร ร่วมกัน คือรอบนี้แต่เดิมเนี่ยเคยคิดจะจับมือแต่ไม่สำเร็จ
ครับ
นะครับไม่สำเร็จเพราะว่าทั้งสองฝ่ายคิดว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ย คนจะถูกบีบให้เทคะแนนไปอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องจับมือหรอก KMT เขาคิดว่าพอสุดท้ายเนี่ย TPP ไม่มีโอกาสชนะคน TPP ก็จะเทมา KMT แต่ตอนนี้เห็นชัดเจนแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
นะครับ
อืม
ก็มีโอกาสเหมือนกันในอนาคตที่สองพรรคนี้จะจับมือร่วมกันแต่ว่าความหมายที่ผมกำลังจะสื่อเนี่ยก็คือบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้โอ้โหเป็นหายนะ
อืม
อย่างยิ่งต่อจีนโอ้โหจีนจะต้องตกใจมากว่า KMT นี่หมดหวังไปแล้วไม่มีทางชนะได้เลยDPP นี่ชนะเสียงครั้งที่3เป็นประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเรามองลึกเข้าไปในการเมืองไต้หวันเนี่ย DPP ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่ไม่ได้รุ่งเรืองนะครับ
อืม
คะแนนลดลงไม่ชนะขาดแล้วก็แพ้สสด้วยครับ
ครับ การทำงานของ DPP ครั้งนี้จะมีอะไรเป็นความท้าทายบ้างครับเพราะว่าไม่ได้เป็น landslide แล้วก็ไม่ได้เป็นเสียงข้างมากครับอาจารย์
ก็แน่นอนนะครับก็อันดับแรกไม่มีแมนเดตที่ชัดเจนจากประชาชนเพราะว่าได้เสียง 40% ก็คือความหมายก็คือคน 60% เขาอยากเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่ามันแตกกันเป็น2พรรค นะครับ
อืม
แล้วก็พอไม่ได้ เสียงข้างมากในสสเนี่ยมันก็ผ่านกฎหมายผ่านนโยบายต่างๆลำบากนะครับคือ16 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยุคของ KMT 8 ปีของมายิงจิวแล้วก็ต่อมายุค 8 ปีของไช่อิงเหวินเนี่ย16 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพรรครัฐบาล ได้เสียงข้างมากในสสตลอดนะครับ
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่รัฐบาลได้DPP แต่ว่าสสนี่ไม่มีใครได้เสียงข้างมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ DPP เนี่ยคงไม่สามารถที่บอกว่าจะ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆได้อย่าง ราบรื่นนะครับง่ายดายนะครับเหมือนในอดีตนะครับแล้วก็คงต้องแสวงหาการประนีประนอมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็คือการประนีประนอมกับ
ครับ อืม
TPP นะครับ
อืม
ถ้าเราดูคะแนนของสสเนี่ยนะครับ ก็ KMT ได้52ที่นั่ง
ครับ
DPP ได้51ที่นั่งTPP ได้8ที่นั่งนะครับแล้วก็ผู้สมัครอิสระได้2ที่นั่งไม่มีใครครองเสียงข้างมากครับ
อืม ครับ นี่เป็นเหตุผลด้วยหรือเปล่าครับที่จีนก็เลยอาจจะไม่ได้มีปฏิกิริยาที่ ค่อนข้างรุนแรงต่อชัยชนะในครั้งนี้ของ DPP ครับเพราะดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีการเดินเครื่องเรื่องแยกตัวเป็นเอกราชแรงจาก DPP ถึงแม้จะชนะก็ตาม
ใช่ครับก็ตอนนี้แม้กระทั่งไล่ชิงเต๋อเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนจากรัฐบาลที่แล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็จีนก็พยายามที่ยังดูเหมือนไม่ได้ดุดันรุนแรงนะครับแต่ผมคิดว่าทางข้างหน้าคงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> คุณวารินเพราะอะไรครับเพราะว่าสำหรับจีนเนี่ยถ้าเขาไม่ดุดันกับ
ครับ ครับ
DPP เนี่ยเขาก็คิดว่าคนไต้หวันก็จะรู้สึกว่าโอเคเลือกพรรคนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอ้ยมันมีกระแสว่าโอ้ยสงครามมันเสี่ยงเหลือเกินโอ้จีนดุขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็จะมีคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งนะที่ตัดสินใจเทไปที่
อืม
TPP นะครับนึกออกไหมฮะคนรุ่นใหม่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะกลับไปรวมชาติกับจีนไม่ได้อยากจะสนิทกับจีนแบบ
อืม
KMT แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าจะไปหาเรื่องทะเลาะกับจีนทำไมจะไปยั่วยุจีนทำไมทำไมต้องประกาศว่าจะเดินไปสู่เอกราช
อืม อืม
ก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นจุดยืนของ TPP ใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่บอกว่าจะผลักให้เสียงเนี่ยมันออกไปจาก DPP เนี่ยถ้ามองในมุมจีนนี่ก็อาจจะต้องดุดันแข็งกร้าวต่อ DPP นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าแน่นอนทางข้างหน้านี่มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยเขาคงจะดีกันได้นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าตัว TPP เนี่ยพูดอะไรผิดหน่อยหรือว่ามีนโยบายอะไรที่ไม่เป็นมิตรกับจีนจีนก็คงตอบโต้ค่อนข้างรุนแรงเพียงแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นจะยกระดับไปถึงสงคราม
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันจะร้อนแรงขึ้นเนี่ยแน่นอนอ่ะเพราะว่าพรรคที่จีนไม่ชอบแล้วก็พรรคที่ประกาศตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อจีนเนี่ยเป็นรัฐบาลแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับ
อืม อืม
ใครหรือนักวิเคราะห์ที่บอกว่าโอ้ยนี่เป็นหายนะมากเลยจีนจะทนไม่ได้แล้ว
อืม
หรือว่าจีนหมดความหวังแล้วแล้วสงครามนี่มันจะมาเร็วขึ้นหรือจะเกิดสงครามกันแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็คิดว่าไม่ถึงระดับนั้นนะครับ
อืม อืม ครับเพราะทุกครั้งที่ DPP ออกตัวแรงเนี่ยก็ต้องมีความมั่นใจว่ามีคนหนุนหลัง support เต็มที่แต่ตอนนี้จากสหรัฐเองไบเดนก็ออกมาแตะเบรกแล้วและปีนี้สหรัฐก็มีการเลือกตั้งด้วยนะครับ